มานี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับน้องอิด
18
18อะไรครับวันที่1มกราคมปี 2565 หรือ 2022 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้น้องอิดกำลังทำอะไรในวันปีใหม่ ปั่
ปั่นเหรอ
นจักรยาน bike อะไรนะครับ bike อะไร bicycle ปะ ใช่ไหม
ไอไปคือ
bicycle ใช่ไหม
ใช่
เอาปั่นไปเลยปั่นไปเลย ปั่นไปเลยไป
อาน้ำไม่ถึง
ปั่นมา ปั่นมา กำลังทำอะไรครับ ลากรถ ลากรถใช่ไหม ลากรถเหรอ โอ้ ลากมาตรงนี้ครับ ไหนทำยังไงน้องอิดแกว่งยังไงลูก เอาไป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 เอาหัวมง ไม่เอาหัวมงครับ โอ้โห หัวถูทำไมเรา แปลงเปล
แบ่งให้คุณพ่อเหรอ
แบ่งให้พ่อครับ
เออโยนยาน
โอ้เก่งมากเลย 5 โมงเย็นครับวันที่ 13 มีนาคม 2565 ตอนนี้น้องอิดนอนท่าเนี่ย เอาเท้าพ่อหนุนหัว ตอนนี้เป็นอะไรครับ
รถลงน้ำ
รถจมน้ำ วันนี้เป็นวันอะไรลูก วันอะไร ที่เป่าเค้กอะ วันอะไร วันอาทิตย์ เป็นวันอะไรล่ะ วันเกิดอีดไงเล่า เอาดินมาทำอะไรครับ
เราใส่ดิน
กำลังใส่ดินนะเอาดินมาใส่อะไร
ใส่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ทำยังไง อันไหนครับ ต้นไทรลูก ใหญ่ไหม ต้นไทรใหญ่ไหมครับ
อายุกี่ขวบครับ
น้องอิดอายุกี่ขวบครับวันนี้ครบแล้ว
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
กี่ขวบ
บอกเขาสิ
สา ม
3ถ้าเป็น number อะ number อะไร
วัน
number อะไร
number อะไร3 อ่ะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร เคยเล่นเขียนอยู่ไม่ใช่เหรอ กี่ขวบกี่ขวบ
three นี่นะครับ3มีเค้กด้วยมีเค้กด้วยแต่ไม่รู้ว่า จะกินได้อยู่ไม่ได้แช่ตู้เย็น
อ่า
ไป เดี๋ยวกำลังจะลองตักกินนะครับเนาะ ครบ3 ขวบแล้วใช่ไหม ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกว่าคนพิสูจน์ว่ากินได้ไหมนี่คนนี้
ไม่
จอมมารบู จอมมา กินเลยเร็ว เอ๊ะ3 ขวบนี่มันเป็น เส้นไอสัญลักษณ์ของชัยชนะของเยาวชนปลดแอกนี่หว่า ปีนี้เลือกตั้งแน่นอนครับใช่ไหมครับน้องอิด ใช่ ตอนนี้เรามาทำอะไรครับ
มาไหว้พระวันเกิดน้องอิด
อ๋อ มาแล้วครับ ตุจาสามที่สามที่
ไหว้ ไหว้อีกทีสองทีลูก อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ
ไม่ดึงไม่ดึงน้องอิด น้องอิดไหว้พระก่อนครับน้องอิดทุจ้าเลยครับเร็ว ไหว้พระอะ ทำบุญวันเกิดนะครับวันนี้ ทุกครับ ไม่ยกไม่ยก ไม่ยก
ใส่นี่ลูก เขาไม่ใส่เหรอ
ใส่นี่ใส่นี่ก็ได้ไง
ใส่นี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 ่
นู่นนู่นนู่นรูนี้รูนี้
แม่ช่วยแม่ช่วย อิดอ่ะมาจับ เหรียญใส่นี่
อีกครับ สุจ้าด้วยเร็ว น้องอิดครับอันนี้อยู่วัดหูกวางนะวัดที่สองอิดมาไหว้พระวันบุญวันเกิดไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะ
โอ้ยตีแล้วนะแม่จะตีแขนแล้วนะ
ไปไหนหยอด บริจาคเงินตรงไหนลูก ไป บริจาคเงินตรงไหน ตู้อยู่ไหนลูก ตู้สีแดง ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับให้อาหารปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อให้อาหารปลาที่วัดหูกวางนะ เรามาทำบุญเอ้าทำไมดิ้นทำไม
อิดดิ้นไม่ต้องไปเลยนะ
อ่ะดิ้นไม่ต้องไปนะพ่อเดี๋ยวพ่อไปให้เองนะ ไปไหม
ไป
ไปต้องห้ามดิ้นนะ
ต้องให้มันดิน
นะเดี๋ยวพ่อกอดไว้นะโอเคไหมไป
ลูกเป็นคนให้เองมา
โอเค
ไป อิด นี่นะครับเราให้แล้วนะ เราให้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ให้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว bye bye ก่อน bye bye เพราะตอนให้อ่ะน้องอิดตน ดึงดึงดึงไปละ เร็ว เร็วว้า ไปแล้วนะครับโอ้ย ไปเร็ว bye bye ก่อน อันนี้วัดที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สาม
วัดที่สามวัดอะไรหลวงพ่อน้อย
จับเลยอ่ะ
จริงๆชื่อวัดอะไร เหรอ
วัดส้มเตี้ยว
วัดส้มเสี้ยว
มาไหว้หลวงพ่อน้อย
ซึ่งมาไหว้เป็นประจำ ไปครับ ทำอะไรครับ นั่งท่าต้องนั่งท่าไหน เลขอะไรอ่านก่อน
แก้ท่าหน่อยแก้ท่าหน่อย แก้ท่าหน่อย โอ้ยเหนื่อยนะเย็นไหมตรงนี้เย็นไหม เย็นเนาะ เย็น
โอ้ซน
อยู่บ้านก็อย่างเงี้ยเดินอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันสวัสดีก่อน ไปกลับบ้านเถอะ ยังเนี่ย ลาแล้วค่ะหลวงพ่อ
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่เนี่ยบอกนี่บอกอยู่วัดหลวงพ่อน้อยบอกที่ ใช่ไหม เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย ไม่เหนื่อย